เสร็จเรียบร้อยนะคะ น่าทานไหมเพื่อนๆ สี่สิบห้าบาทเมนูนี้กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เขามีขิงแถมให้ด้วยเห็นไหม ว้าวว้าวว้าว ราคาประหยัดนะคะ เมนูประหยัดค่ะ สี่สิบห้าบาท มาค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำนะคะ คอเป็ด เอ็ม เค นะคะ เราซื้อมาเซตนี้ สี่สิบห้าบาท ก็จะมีน้ำจิ้มให้ มีน้ำให้ มีน้ำราดให้เนาะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ สี่สิบห้าบาทจุกๆ บึ้มๆ อย่างนี้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ มาค่ะ ตั้งเตานะคะ จุดแก๊ส ใส่น้ำมันลงไป น้ำมัน วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่สามเกลือนะคะ กระเทียม เม็ดผักชี เม็ดผักชี เม็ดพริกไทย ผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เป็ดลงไปเลยค่ะ คอเป็ดลงไปเลย ซอสหอยค่ะ นิดหน่อย ซอสฝาเขียว น้ำตาลค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำเป็ดที่เขาแถมมาให้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ พอให้น้ำมันงวดๆก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าน้ำมันงวดๆนะ ไปเรื่อยๆก่อน พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็คน คนให้มันเข้าเนื้อนะคะ แต่ที่จริงอ่ะ เป็ดอ่ะเขาก็หมักมาอยู่แล้วเนาะ มันก็มีความอร่อยของเขาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรามาปรุงรสให้มันเป็นแบบมีรสชาติอีกสักนิดนึงอะเนาะ แต่ สี่สิบห้าบาทคุ้มไหมคะลุง
คุ้ม
ให้เยอะอะ คือแบบเราไม่ต้องไปกินเป็ดแพงๆเลย เรากินคอเป็ดแค่นี้ก็โหโคตรฟินแล้ว ประหยัดด้วย คนนะคะ คน คนนะคะไม่ใช่แมว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆน่าทานไหม น้ำมันมันเริ่มเข้าเนื้อแล้วนะคะ
อืม
ปิดแก๊สค่ะ ทีนี้เราก็จะตักลงจานนะคะ ตักเสิร์ฟเนาะ โอ้ โอ้ ว้าว โอ้โห
จานหนึ่งนะเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ น่าทานไหมเพื่อนๆ สี่สิบห้าบาทเมนูนี้กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เขามีขิงแถมให้ด้วยเห็นไหม ว้าวว้าวว้าว ราคาประหยัดนะคะ เมนูประหยัดค่ะ สี่สิบห้าบาท